ปล่อยวาง ความปล่อยวางเป็นลักษณะของการที่หมดความยึดมั่นถือมั่นแต่ว่าจะหมดไปชั่วคราวแล้วกลับมาใหม่หรือไม่หมดไปเลยซึ่งมาสังเกตดูได้จากการที่เมื่อเราไม่มีความยึดติดเอาเพียงชั่วคราวซึ่งเกิดขึ้นได้จากการที่มีความตั้งใจและไม่ตั้งใจความตั้งใจ ที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นคือจากการที่เราได้เพ่งในอารมณ์บางอย่างบางสิ่งทำให้จิตใจนั้นไม่ได้ไปจดจ่อในเรื่องที่อยู่ในความยึดอย่างนี้ไม่นานก็กลับมาอีกส่วนความปล่อยวางที่เกิดขึ้นได้จากความไม่ตั้งใจอันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องไปจัดการอะไรแต่ควรใส่ใจมา ลดในสิ่งที่ตนยึดมั่นไว้นั่นแหละเรียกว่าทำการปล่อยวางการปล่อยวางนี้คือเราวางความยึดมั่นถือมั่นแต่ต้องเข้าใจว่าความยึดมั่นถือมั่นนี้ถ้าแบ่งเป็นข้อแล้วมีอยู่4ข้อด้วยกันคือกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลพัตูปาทานและอัตตวาทุปาทานอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องกามคือสิ่งที่ตนใคร่พอใจเมื่อใคร่เมื่อพอใจก็จะเกิดความยึดไว้ไม่อยากจะให้พลัดพรากจากไปคือพยายามที่จะยึดเอาไว้แม้ว่าจะยึดไว้ไม่ได้โดยสภาพแต่ก็พยายามกันเต็มที่ที่จะยึดไว้ในสิ่งที่ตนชอบพอใจใคร่รักไว้เมื่อเป็นเช่นนี้การที่จะปล่อยวางความยึดมั่นซึ่งแม้แต่ว่าเป็นเรื่องของความใคร่ในวัตถุกามนี่ก็ยังยากอาจจะทำได้ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยามด้วยอำนาจของการที่ไปเพ่งในอารมณ์บางสิ่งบางอย่างดังที่กล่าวเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความยึดมั่นในเรื่องอื่นแทนเรื่องเก่าที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ยังมีเรื่องทิฏฐุปาทานคือความยึดมั่นในทิฏฐิวันนี้ยิ่งทิฏฐินี่ยังมีความยึดมั่นในเรื่องของความเห็นนี่ความเห็นที่ผิดซึ่งยังมีอยู่มากมายหลายเรื่องซึ่งความเห็นที่ผิดที่นี้ที่แหละเรียกว่าทิฏฐิวิปลาสคือคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงคือเห็นผิดซึ่งจะทำให้ความเห็นเนี่ยสร้างปัญหา และประกอบกับการที่ยึดมั่นในความเห็นนั้นไม่เปลี่ยนไปไหนหรือแม้แต่ศีลพัตุปาทานความยึดมั่นในศีลและพรตซึ่งก็ดูว่าดีการถือศีลถือพรตก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่การถือศีลหรือว่าปฏิบัติในพรตคือพ่อปฏิบัติซึ่งเราก็นิยมว่าเป็นความดีแต่ศีลและพรตซึ่งไม่ถูกตรงต่อมรรคผลนิพพานก็จัดเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปให้ถึงตามที่ตนตั้งใจได้แต่ก็ยึดไว้ยึดในสิ่งที่ตนประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นแบบไม่เข้าใจและอันสุดท้ายก็คืออัตตวาทุปาทานความยึดมั่นในอัตตา ความเป็นตัวตนความเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราซึ่งเกิดภาวะเช่นนี้เพราะว่าสิ่งที่ตนได้ศึกษามานั้นยังไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจในสัจธรรมความจริงคือโดยรวมแล้วเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดทั้งสิ้นหลายเรื่องดังที่ได้กล่าวมาอยู่ดีๆจะบอกว่าความยึดมั่นอย่างนี้ฉันวางและเป็นไปไม่ได้ภาวะที่จะไปลดความยึดมั่นถือมั่นนั้นต้องมีสิ่งที่ไปจัดการนั่นก็คือปัญญารู้จริงรอบรู้ในสัจธรรมความจริงซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาไปตามลำดับซึ่งการที่จะทำให้เกิดขึ้นได้นั้นคือทำปัญญาให้เกิดขึ้นได้นั้นต้องหมั่นสดับรับฟังสัจธรรมความจริงพิจารณาให้แยบคายหมายความว่าพิจารณาให้เข้าใจในความจริงที่ตนได้ยินได้ฟัง แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติจนเกิดผลนั่นย่อมจะทำให้ตนรู้ได้ด้วยตัวเองว่าตนนั้นได้เริ่มที่จะลดความยึดมั่นถือมั่นปัญญาเท่านั้นจะไปทำลายความยึดมั่นถือมั่นดังนั้นการที่จะปล่อยวางก็ควรศึกษาในพระธรรมคำสอนที่เป็นสัจธรรมให้รู้ให้เข้าใจจนสามารถที่จะใช้ธรรมะที่ตนเข้าใจนั้นไปจัดการบริหารจิตให้จิตนั้นมีทิฏฐิที่ถูกต้องเห็นไปตามความเป็นจริงคือไปทำลายในสิ่งที่เป็นความเห็นวิปลาสความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริงซึ่งเป็นสัจจะความจริงเช่นนี้แน่นอนว่าจะทำให้ความยึดมั่นถือมั่นนั้นมันลดลงคือมันจะถูกวางไปตามลำดับได้ดังนั้นการที่จะวางความยึดมั่นถือมั่นต้องอาศัยการศึกษาพิจารณาแยบคายและภาวนาเมื่อครบอย่างนี้ดีการที่ตนจะวางก็จะได้วางอย่างเหมาะสมดีวางไปตามลำดับวางตั้งแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดจนกระทั่งละเอียดประณีตยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งวางแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นความยึดมั่นถือมั่นในความดีก็จะเหลือแต่ความดีที่ไม่ต้องยึดซึ่งจะเป็นความดีได้โดยไม่มีอะไรมากระทบทำให้สูญเสียความดีได้ซึ่งเป็นเรื่องที่จะทำได้โดยต้องมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงและเป็นความรู้ยิ่งเท่านั้นจึงจะจัดการและสามารถวางในสิ่งที่ควรวางได้ดังที่ได้กล่าวมาการศึกษาในพระธรรมคำสอนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเราคิดว่าเราจะบังคับใจให้วางมันบังคับกันไม่ได้ความรู้ความจริงเท่านั้นสามารถจัดการได้และจัดการได้ไปตามลำดับจนกระทั่งประพฤติปฏิบัติไป ในที่สุดก็จะถึงความที่หมดความยึดมั่นถือมั่นคือถึงนิพพานในที่สุดดังที่ได้บรรยายมาดังนั้นว่าเราจะวางความยึดมั่นถือมั่นต้องจัดการศึกษาไปตามลำดับโดยเฉพาะไตรสิกขาศึกษาให้รู้ให้เข้าใจแล้วนำธรรมะที่เข้าใจมาประพฤติปฏิบัติจึงจะบังเกิดผลเป็นความสำเร็จที่เราปรารถนาได้ซึ่งจะนำมาซึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการที่เราวางความยึดมั่นถือมั่นจะไม่ไปทำลายในสิ่งที่ไม่ควรจะไปทำลายและไปทำลายสิ่งที่ควรทำลายคือความหมองของใจได้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราปรารถนาจะเป็นภาวะที่นำมาซึ่งประโยชน์สุขสันติสุขซึ่งจะเกิดขึ้นได้ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉนี้